ค่อยๆศึกษาอบรม บ่มนิสัยตามลำดับ นิสัยดีเนี่ย เรียกว่ามีที่พึ่งอย่างดี นิสัยไม่ดี ก็เรียกว่ามีที่พึ่งอันเลวทราม เพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน เกิดมาสู่โลกมนุษย์ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ ทำความเข้าใจ เกี่ยวกับความจริงของโลกมนุษย์ ถ้าเราไปเป็น เทวดาบนสวรรค์ เราก็เรียนรู้เรื่องสวรรค์ เราไปพรหมโลกเราก็เรียนรู้เรื่องพรหมโลก จะเป็นรูปพรหมอรูปพรหมก็ตาม ถ้าไปสู่นรก เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องนรก เราไปเป็นเปรตสุรกาย เราก็เรียนรู้เรื่องเปรตอสุรกาย เราไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เราก็เรียนรู้เรื่อง <coughs> อบายสัตว์คือสัตว์เดรัจฉาน เป็นต้น จึงจะได้เข้าใจ <coughs> ถ้างั้นเราก็จะไม่เข้าใจ สมเด็จพ่อของพวกเราทั้งหลาย <coughs> พระองค์เรียนรู้จนจบทุกประการ <coughs> ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ด้วยกรรมอันใดดังที่ปรารภให้ฟัง ด้วยบาปอะไรผลมันเป็นอย่างไร ความเป็นอยู่ของสัตว์เดรัจฉานเป็นอย่างไร ต้องเรียนรู้ พระองค์รู้ทั้งหมดเปรตก็ดีสัตว์นรกก็ดีอสุรกายก็ดี มนุษย์ก็ดีสวรรค์ก็ดีรูปพรหมก็ดีอรูปพรหมก็ดี เรียกว่า โลกวิทู โลกวิทูก็แปลว่าผู้รู้แจ้ง โลกทั้งปวง <coughs> ไตรโลกก็แปลว่าโลกสาม กามโลก รูปโลกและอรูปโลก พระองค์เรียนรู้มาทั้งสิ้น ไม่มีภพใดภูมิใดที่จะยั่งยืน อายุยืนยาวนานมากที่สุด คืออรูปภพ รองลงมาก็รูปภพ รองลงมาก็เทวดา รองลงมาก็มนุษย์ ในส่วนสุคติ ส่วนในทุคตินรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ตามกฎแห่งกรรม แต่ละคนได้สร้างเอาไว้ แต่อายุยืนขนาดไหน <coughs> ในที่สุดวีซ่าหมดอายุทุกราย ถ้าวีซ่าหมดอายุจากพรหมโลก มามนุษย์ ไปเป็นเทวดา พระพรหมนั้นจะไม่ลงสู่อบายภูมิ พระพรหมนะ ตกจากรูปภพก็ตามอรูปภพก็ตามจะไม่ไปสู่อบายภูมิ ทำไมยังเป็นเช่นนั้น เพราะ จิตมันยังผ่องใสอยู่ เหมือนกับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเจริญภาวนาไปตามลำดับจิตจิตเป็นสมาธิเป็นฌาน แม้จิตจะออกจากฌานธรรม แม้จิตจะออกจากฌานธรรม จิตยังผ่องแผ้วอยู่ เห็นไหม เหมือนกันนะ จิตยังผ่องแผ้วอยู่เมื่อจิตยังผ่องแผ้วอยู่ ก็ไม่ไปสู่อบายภูมิ อย่างน้อยก็มามนุษย์ หรือ ไปสวรรค์เท่านั้นเอง <coughs> เมื่อไปสวรรค์ก็ดี บาปให้ผล ลงสู่อบายภูมิได้ภายหลัง เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้ ถ้าจากพรหมโลกมามนุษย์ถ้าประมาทขาดสติ ประมาทขาดสติเจออารมณ์ใดๆชอบใจไม่ชอบใจอะไรต่างๆเกิดขึ้น จิตเศร้าหมองลงสู่อบายภูมิได้ภายหลัง พระองค์ศึกษามาทั้งสิ้นจึงแสดงให้ชาวโลกทั้งหลายทั้งปวงได้รู้ได้ทราบความจริงของวัฏฏะสงสาร เพราะฉะนั้น <coughs> สมเด็จพ่อจึงปรารถนา พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพราะชีวิตแต่ละชีวิตนั้นมันยังเต็มไปด้วยความทุกข์อยู่ ไม่มีภพใดภูมิใดทั้ง สามภพ จะ มีความสุขชั่วนิรันดรไม่มี เทวดาแม้ไม่แก่ไม่เจ็บป่วย พระพรหมก็ไม่แก่ไม่เจ็บป่วย แต่ว่าจุติคือตาย จุติคือตาย ทุกรายไป เมื่อวีซ่าหมดอายุ เพราะฉะนั้นพรหมโลก ก็ไม่ใช่ สิ่งที่แน่นอน ต้องเปลี่ยนแปลง เทวดาก็เปลี่ยนแปลง เมื่อ มันเป็นเช่นนี้พระองค์ปรารถนาอะไร นิพพาน ชีวิตทุกชีวิตถ้าไม่ถึงพระนิพพาน อย่าหวังเลยว่าจะมีความสุข อย่าหวังเลยว่าจะมีความสุขอันเป็นสันติสุข ไม่มี ไม่ถึงสันติสุข ได้แต่ความสุขอันเกิดขึ้น เพราะอาศัยสมาธิคือฌาน เท่านั้นเอง ไม่แน่นอนสักอย่าง นี่เพราะฉะนั้นพระนิพพานนั้น จึงเป็นคุณธรรมที่เหนือโลก ถ้าผู้ใดได้ลิ้มรสแห่งพระนิพพานแล้ว แม้ครั้งเดียวคือสำเร็จเป็นพระโสดาบัน เรียกว่าพระอริยเจ้า ทั้งนั้นเลย จะเป็นพระก็ตามเป็นเณรก็ตามเป็นอุบาสกอุบาสิกา คือเป็นญาติเป็นโยมหรือเป็นเทวดาเป็นพระพรหม ก็เหนือกว่า คนทั้งโลก เหนือกว่าคนทั้งโลก เหนือกว่าเทวดา เหนือกว่าพระพรหม มนุษย์เราทั้งโลกถ้ายังไม่ได้ลิ้มรสแห่งพระนิพพาน ชื่อว่าปุถุชน น่าคิดไหม ปุถุแปลว่าหนา คนหนา หนาด้วยอะไร หนาด้วยกาม เห็นไหม เหนือด้วยกาม นี่ว่าคนหนา หนาไปด้วยกาม มราคะ มนุษย์สวรรค์ เห็นไหมเต็มไปด้วยกามราคะ แล้วก็โทสะ แล้วก็โมหะ มันหนาแน่นอยู่ รูปภพ <coughs> แม้ไม่มีกาม ไม่มีปฏิฆะ ไม่มีปริยุทธานกิเลสในใจเพราะอำนาจแห่งฌานสมาบัติ รักษาจิตไว้อยู่ก็จริง แต่ว่ากามก็ดี คือราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดี มันกำเริบไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะองค์ฌานนั้น ข่ม ปริยุทธานกิเลสไว้ ถ้าตกจากพรหมโลกเมื่อใด กามราคะโทสะ โมหะ ย่อมเกิดขึ้นได้เต็มหัวใจอยู่ มีโอกาสเกิดอยู่ อรูปภพก็เช่นกัน มันไม่แน่นอน แล้วก็ชื่อว่าเป็นพรหมปุถุชน <coughs> เป็นเทวดาปุถุชน เห็นไหม <coughs> มนุษย์เราผู้ใดได้ลิ้มรสแห่งพระนิพพาน <coughs> สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้ว อายุเจ็ดปีขึ้นไปมีสิทธิ์ทั้งนั้น ถ้าผู้ใด <coughs> ได้บรรลุ อริยมรรคอริยผลสำเร็จเป็นพระโสดาบัน อริยบุคคล <coughs> ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐ ประเสริฐอย่างไร ถ้าผู้ใดไม่เข้าใจถึงธรรมอันนี้ จิตก็จะไม่น้อมไป เพราะอะไรเพราะไม่รู้เพราะไม่เข้าใจ เหมือนกันกับไก่ เหมือนกันกับลิง มันรู้แต่ว่าหากิน ถ้าได้กินแล้วก็พอได้หลับนอนได้เสพกาม พอเท่านั้น ส่วนคุณธรรมที่เหนือจากนั้น มันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นลิง ก็ดีไก่ก็ดีเป็นต้น จึงไม่ขวนขวายเพื่อความพ้นทุกข์ใดๆ เพราะมันไม่รู้เรื่องฉันใด คนเราทั้งโลกถ้าไม่รู้สภาวะของพระนิพพานอย่างแท้จริง ก็จะไม่ขวนขวาย เพื่อความพ้นทุกข์ เรียกว่าติดอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นต้นต่อต่อไป ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นภาวะของพระนิพพานผู้ใดได้ลิ้มรสแล้วนั้น จึงชื่อว่า พระอริยะ โยมก็เรียกว่าพระอริยเจ้า แม่ชีก็เป็นพระอริยเจ้า ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าก็คือผู้ประเสริฐประเสริฐอย่างไร <coughs> คติของพระโสดาบัน จากมนุษย์จะไปไหนเรียกว่าคติคติแปลว่าที่ไป พระอริยเจ้านั้นจะไปไหน เมื่อจุติแล้วคือตายแล้วจะไปไหน ผู้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน องค์พระ องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ที่ว่าประเสริฐประเสริฐนั้น ก็หมายความว่า จิตจะไม่ตกต่ำไปสู่อบายภูมิอีก ไม่ไปเลย เพราะอะไร เพราะการได้ลิ้มรสแห่งพระนิพพานนั้น อริยมรรค <coughs> อริยมรรคนั้นเป็นโลกุตตรธรรม อริยผลก็เป็นโลกุตตรธรรม เพราะฉะนั้นจิตของผู้ใดใครก็ตามเข้าถึงอริยมรรค อริยผล อริยมรรคแปลว่า มรรคญาณ เกิดขึ้นในจิตของผู้ใด เกิดขึ้นในจิตของท่านผู้ใด ปุถุชน คำว่าคนมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ ขาดกระเด็นลงไปเลย บุคคลนั้นแม้จะสั่งสมบุญสั่งสมบาปมามาก เคยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในลูกเขาเมียเขาผัวเขา เคยโกหกเคยด่าเคยกินเหล้าเมายาสารพัด มาหลายภพหลายชาติก็ตาม <coughs> ธรรมดาบาปอันนี้ต้องลงสู่อบายภูมินรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แต่เมื่อได้ลิ้มรสแห่งธรรม อริยมรรคเกิดขึ้น มันจะประหารกิเลสเลย มรรคญาณนั้นเกิดขึ้นเวลาใด โคตรของกิเลสอันหยาบคายนั้น ขาดกระเด็น น่าคิดไหม พังทลายขาดกระเด็น มันน่าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นจะได้นามว่าพระอริยะคือผู้ประเสริฐ คำว่าผู้ประเสริฐก็คือผู้ไม่ไปสู่นรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยคนประเสริฐคนดีไม่เข้าไปในคุกในตาราง ไม่ได้ถูก ตัดสินจำคุกประหารชีวิตเป็นต้นไม่มี เรียกว่าคนดีของสังคม ส่วนผู้ประเสริฐอยู่ในโลกทั้งกามโลกรูปโลกอรูปโลกนี้ก็คือพระอริยเจ้า ไม่ไปสู่อบายภูมิไปเกิดเป็นพระพรหม ก็เป็นพระอริยเจ้า ถ้าตกจากพรหมโลกก็มามนุษย์ไปเป็นเทวดา เท่านั้น ไม่ตกต่ำลงไปอีก ถ้ามามนุษย์ จิตใจก็น้อมไปสู่พระนิพพานเหมือนเดิม ไปเป็นพระพรหมจิตก็น้อมไปสู่พระนิพพาน ไปเป็นเทวดาจิตก็น้อมไปสู่พระนิพพาน พอผู้ที่สำเร็จเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลแล้วนั้น ห่วงพระนิพพาน เหมือนกันกับแม่ ห่วงลูกน้อย กำลังดื่มนมอยู่ ลักษณะนั้น ไม่ต่างอะไรกัน เพราะฉะนั้น <coughs> คำว่า ผู้ที่ได้ลิ้มรสแห่งธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วนั้น จึงประเสริฐอย่างนี้ และนอกจากนั้น ภพชาติที่เวียนว่ายตายเกิด ธรรมดาปุถุชนนะ ไม่สามารถจะนับได้ เกิดอีกกี่ภพกี่ชาติ จึงจะพ้นจากทุกข์ นับไม่ได้เลย นับไม่ได้เลย แต่ผู้ที่สำเร็จเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลแล้วนั้น สมเด็จพ่อแสดงไว้นับภพนับชาติได้เลย เกิดอีกอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติ ไม่เกินเจ็ดชาติ สมเด็จพ่อแสดงไว้ทุกประการเลย อย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติ เห็นไหม เอกพีชี ภริยบุคคลคติของภริยบุคคล เอกพีชี ถ้าผู้ใด ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้ว ปรารถนาบรรลุถึงซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์ ใช้ความภาคเพียรพยายามในชาติปัจจุบันนั้น <coughs> ก็มีโอกาสได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้นเลยก็ได้ โกลังโกละ พระอริยบุคคลพระโสดาบัน บางประเภท โกลังโกละแปลว่าไปสู่ตระกูลมาสู่ตระกูล พูดง่ายๆก็คือมาเกิดอีก สองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างห้าชาติบ้างหกชาติบ้าง อันนี้ว่าโกลังโกละ ไปสู่ตระกูลมาสู่ตระกูลไม่เกินนั้น <coughs> ไม่เกินหกชาติ จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพาน พระโสดาบันบางประเภทบางท่านบางคน อย่างมากที่สุดสัตตคตุปรมะ อย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติ นี่มากที่สุดนะไม่เกินเจ็ดชาติ มาเป็นมนุษย์ก็ตามไปเป็นเทวดาก็ตาม <coughs> ไม่เกินเจ็ดชาติ แล้วก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานแน่นอน เห็นไหม อันนี้คือคติของ พระอริยบุคคลโสดาบัน แม้จะเวียนว่ายแต่เกิดอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติอนิยม ท่านจะเรียกว่าผู้ประเสริฐ ในยังไม่ได้พูดถึงว่าพระสกิทาคามีพระนาคามี พระอรหันต์ นี่ยังไม่พูดถึงนะ จะประเสริฐมากเพียงใด เนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ใดเข้าใจในธรรมอย่างนี้ จิตจึงจะน้อม ไปสู่ความภาคเพียรพยายามอย่างแท้จริง ถ้าหากว่าไม่รู้ ถึงซึ่งประโยชน์ ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่รู้ประโยชน์ <coughs> ในเรื่องต่างๆก็ไม่มีความเพียร ไม่อยากทำไม่อยากปฏิบัติ เหมือนกัน อุปมาเหมือนกันกับคนบางคนไปสมัครงาน <coughs> ที่บริษัท เมื่อไปถึงแล้วก็ว่าผมจบ การศึกษาชั้นนั้นชั้นนี้ปริญญาตรีเป็นต้นปริญญาโทปริญญาเอกเป็นที่สุด อยากจะมาสมัครทำงานในบริษัท ทางบริษัทก็บอกว่าท่านทำเถอะ ถ้าท่านทำดี มีความสามารถสูง ทำให้บริษัทเจริญก็จะพิจารณาเงินเดือนให้ ตามเหตุนั้น แต่ถ้าว่าท่าน <coughs> ไม่สามารถ ให้ทำให้บริษัทเจริญขึ้น ก็จะพิจารณา ตามเหตุนั้น เพียงเท่านี้เอง คนก็ มีความเพียรน้อยแล้ว ถ้าทำไปเดือนหนึ่งจะเขาจะให้เท่าไหร่ไม่รู้เลย เห็นไหมก็ไม่อยากจะทำ เพราะไม่รู้ถึงซึ่งประโยชน์ว่าจะได้เท่าไหร่ ขณะเขาให้ทำทดลองงานนะเนี่ยนะยังความเพียรน้อยอยู่ ไม่กระตือรือร้น แต่ถ้าหากว่าผู้ใดใครก็ตาม ไปสมัครงานจบปริญญาตรีเขาบอกว่าทดลองงานสองหมื่นนะท่าน งานแผนกนี้สองหมื่นนะท่าน อันนี้ทดลองงาน แต่ถ้าท่านมีความสามารถสูงก็จะเพิ่มให้ตามเหตุอันควร สมมตินะนะ คนคนนั้นเขาก็มีความกระตือรือร้นอย่างน้อยๆก็เดือนหนึ่งได้สองหมื่น ได้แน่นอน เห็นไหม เพราะรู้ถึงซึ่งประโยชน์คือสองหมื่น โดนด่าก็อดทน เห็นไหม งานลำบากก็ใช้ความเพียร จะมีอุปสรรคใดๆก็ภาคเพียรพยายามแก้ไข ทำและมีประโยชน์อะไรได้ประโยชน์อะไร ก็ไม่ทราบเห็นไหม เป็นอย่างนั้นก็มี พระเรานี่ก็ยังมีอยู่ การงานไม่ค่อยเอาเท่าเอาฐาน ศึกษาเราเรียนไม่เอาท่องบนมันจึงเห็นอยู่ เพราะไม่รู้ถึงซึ่งประโยชน์แห่งธรรม ส่วนชาวโลกทั่วไปไม่ได้บวชก็เหมือนกัน ส่วน เป็นเช่นนั้น นอกจากนั้นยังรู้ถึงซึ่งประโยชน์ของสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วกามราคะกำเริบไม่ได้ โทสะก็กำเริบไม่ได้ ความง่วงเหงาหานอนท้อแท้หดหู่ก็เกิดไม่ได้ ความฟุ้งซ่านซัดส่ายไปในอารมณ์อันเป็นบาปก็ไม่เกิดขึ้นไม่ได้ ความลังเลสงสัยก็ไม่เกิดขึ้น จิตก็ผ่องแผ้วสุขสงบ เห็นประโยชน์ของสมาธิอย่างนี้ น้อมจิตไปสู่ความภาคเพียรพยายามเจริญภาวนาอันเป็นส่วนของสมถะ ส่วนผู้ใดใครก็ตามรู้ถึงซึ่งประโยชน์อันสูงสุดคือมรรคผลพระนิพพาน อันนี้ไม่ต้องพูด ก็ได้ ดูใครสมเด็จพ่อ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีใครสอน แต่รู้ถึงซึ่งโทษในวัฏสงสาร ภัยในวัฏสงสาร ชาติภัยภัยคือความเกิด ชราภัยภัยคือความแก่ พยาธิภัยภัยคือความเจ็บป่วยมรณะภัยภัยคือความตาย ในวัฏสงสารนั้นทุกชีวิตต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ร่ำไป ผู้มีสติมีปัญญา ปรารถนาความพ้นทุกข์ จิตน้อมไปสู่วิปัสสนาภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราเมื่อบรรลุ ถึงซึ่ง ประโยชน์อันสูงสุดคือโลกุตระ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว สงสารบรรดาสัตว์โลก วันตาย คำว่ารอวันตาย <coughs> กว่าจะตายต้องแก่ ยักแย่ยักยันลำบากแทบล้มแทบตาย เจ็บป่วยสารพัด แล้วค่อยตาย เป็นทุกข์ทรมานแทบล้มแทบเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน อันเป็นโลกุตระ